เป๊ก สัณณ์ชัยจ๋อย ธัญญ่าเผยภาพพ่อโดนลูกสาวเทศน์ก่อนนอน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับที่ถูกจับตามองอย่างหนักสำหรับความสัมพันธ์ของครอบครัวพิธีกรและนักแสดงสาวแกร่งอย่างสาวธัญญ่าธัญญาเรศกับสามีเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล ที่มีนักศึกษาสาวอย่างน้องอิงอิงนะครับเข้ามาพัวพันจนกลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง จนกระทั่งล่าสุดนะครับธัญญ่าออกมาบอกว่าหากไม่มายุ่งกับลูกถือว่าจบ และล่าสุดใน ไอ จี ของธัญญ่าเองนะครับก็ได้โพสต์ภาพสามีและลูกสาวน้องลียาขณะนอนอยู่ด้วยกันพร้อมกับแคปชั่นว่า Daddy Daughter Talk โดนลูกเทศน์ก่อนนอน ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย บางก็บอกว่าน่ารัก บางก็บอกว่าน้องลียาทำดีมาก บางก็ถามว่าเทศเรื่องอะไร รวมถึงนักแสดงสาวรุ่นน้องคนสนิทครับอย่างเอมมี่กลิ่นประทุมนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หัวเราะอีกด้วย งานนี้ไม่รู้ว่าลูกสาวนั้นจะพูดอะไรกับคุณพ่อครับ แต่ดูภาพนี้แล้วนั้นอบอุ่นหัวใจจริงๆจ้า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ